พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบาย แม่กับพ่อก็ชื่นใจ พระราชดำรัสเสด็จพ่อร.5 ติดข้างฝาไว้บนหัวนอนลูกปลูกจิตสำนึกได้ดีนักแล RLTV ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเสือในอดีตกันบ้างหรือเปล่าครับ ฉันได้ยินเสียงกล่อมลูก ได้ยินเสียงลั่นออดแอด เมื่อสายเป ถูกับคอนในเวลาแดดจัด และได้ยินเสียงนกเขาขัน บนกิ่งไผ่เอ็นคลาใด ครานั้น ใจฉันวังเวงพิกล เหมือนกับเสียงนก และเสียงกล่อมลูกเหล่านั้น มันเป็นเพลงอันเก่า และไพเราะ และเต็มไปด้วยความมุ่งหมาย อันไพเราะจับใจ วันแรกที่เจ้าพบเสือผาดที่ลำปะโดง จริงละสิ คำพูดของมันเสียดแทงใจเจ้านัก ทั้งทีเล่นทีจริง ทีหยอกทีล้อ หน่วยก้านเหลี่ยม มันดูผิดกับนักเลงอื่นทั่วไปทั้งม่วงงามมันสงบเสงี่ยมเจียมตัว ปรับทุกข์ว่าตัวจน ไล่นาสาโทก็เขากำลังจะยึด เพราะนาของมัน ล่มน้ำติดติดกันมา4 ปีติด ที่มันเศร้า ก็เศร้าเหลือ ที่มันโกรธก็แทบถล่มแผ่นดินท่าม่วงเสียย่อยยับ มันได้แต่คุมแขนริษยา ว่าแต่ถึงทิพยศมันร้าย มันเข้าไปที่ไหนก็ฮือที่นั่น ใครจะปล้น ใครจะแย่งชิงที่ไหน อำเภอเขาก็สงสัยมันไว้ก่อน เพราะมันร้ายเสียจริงๆ เจ้าหลงรักมัน ที่มันเป็นคนจริง พูดคำไหนคำนั้น จะชั่วช้าสารเลว มันก็ไม่ให้ใครดูหมิ่น ไอ้คนนี้ถ้าดีแล้วดีเหลือหลาย แต่นี่มันก็ร้ายไปแล้ว มันเป็นเสือผาด มันเข้าไปอยู่ข้างใน เขาลวงว่าเจ้านัดพบ ถึงลายมือนั้นเป็นของเจ้าช้อยจริง แต่มันถูกพี่เพลิน เขาบังคับมันหรอก มันจริงเสียที แต่ถึงกระนั้น คอพี่เพลินก็เกือบหลุดออกจากบ่า ไอ้เคลิ้ม ไอ้เปลือง ถูกฟันคอเวอะวะ อำเภอแจ้งข้อหาว่ามันเข้าปล้น เพราะมันมีพวกมาซุ่มอยู่ด้วย 3-4 คน ศาลเขาฟังว่าเป็นวิวาท โทษมันจึงเป็นแค่5 ปี และนี่ก็เหลืออีก7 เดือนเท่านั้น เสือผาด มันก็น่าฟังอยู่คำนี้ ทั้งท่าหลวงท่าเรือเขาก็รู้ และรู้กันว่ามันเป็นคู่อาฆาตกันเพียงไร แต่ก่อนเสือผาด มันหลงรักนางสร้อยอยู่ที่ท่าหลวง พ่อเพลินไปชอบจากกันเข้า ขั้นนางสร้อยเอ็นเอียงมาหาทางเสือผาด พ่อเพลินก็แต่งอุบายให้คนขี้ยา แต่งนุ่งม่วงห่มไหมใส่หมวกสานปานามา ปลอมตัวเป็นผู้ใหญ่เข้าไปสู่ขอจะวางขันหมาก อีกทั้งสินสอดทองมั่น เป็นเงินร้อยช่าง พร้อมทั้งเรือนหอ ทางผู้ใหญ่รู้ว่ามันเป็นลูกกำนันม่วงงาม ก็เอออวย แล้วก็เพลินก็รามือเสีย เมื่อมันสมคิดแล้ว นางสร้อยก็ได้แต่อายไปถ่ายเดียว ครั้นเสือผาด มันละถิ่นหลวงกลับมาอยู่ม่วงงาม รับจ้างทำนาเกี่ยวกับข้าว หากินโดยสุจริต มาหลงรักเจ้าช้อย และเจ้าช้อยก็รักมัน พ่อเผินลูกกำนัน กลับมาชอบมันอีก ทั้งพ่อกำนันม่วงงามก็เห็นดีด้วย ตกลงเสือผาด มันถูกพ่อเผินข่มเหงหัวใจเสียเป็นซ้ำสอง ชาติเสือผาด หรือมันจะไว้ มันว่าถ้ามันล้างม่วงงามเสียไม่หมดแล้ว มันจะฝังตัวมันเองไว้ที่ป่าช้าวัดม่วงงาม ไอเสือขึ้นเรือนหอได้แล้ว ก็ฟันคนเหมือนดังฟันหยวกกล้วย ตั้งแต่นั้นมา เสือผาดก็ออกป่า นอนกลางดินกินกลางทรายเรื่อยมา มันจะปล้นหรือไม่ปล้น เขาก็ว่ามันปล้นทั้งนั้น และโจรเสืออื่นมากมาย ขึ้นเรือนใครก็ร้อง เสือผาดเอาว่า เสียทั้งสิ้นชื่อมันถึงยับเยินไม่มีดี แต่เรื่องปล้น เขาหาพยานยืนยันมันไม่ได้ รอดตัวไป เสียงฟ้ากรอบแกรบดังขึ้น ที่ประตูเรือน แล้วเสียงฝีเท้าก็ลั่นเดินตามตัวเข้ามา อุ๊ย ไอ้เพชรทำเอาตกใจ เสียงช้อยร้องขึ้น และกล่อมลูกต่อไป เกิดเรื่องละสิพี่ช้อย เจ้าเพชรพูดเสียงสั่น นี่พี่เพลินเขาอยู่ไหม เกิดเรื่องอะไรอีกทีนี้ เกิดเรื่องอะไรวะไอ้เพชร เสือผาดมันแหกคุกออกมา เดี๋ยวนี้มันอยู่ที่ต้นไทรลำประโดง มันว่าคืนนี้มันจะมาเยี่ยมพี่เพลิน ไอ้โกหก เหลืออีก7 เดือน เขาจะหนีมาทำไม เพชรขานเข้ามาใกล้ๆชะโงกหน้าเข้าไปใกล้หู เออ โกหก คอยดูสิพี่ช้อย ถ้าเสือผาดมันไม่มาจริงข้ายอมให้พี่ช้อยด่า แต่ถ้ามาจริงล่ะ สีหน้าของเจ้าช้อยซีดเหมือนกระดาษ จริงหรือไอ้เพชรข้าเคยโกหกพี่ช้อยหรือ ข้าไปตกปลาในลำประโดง เสียงมันกระแอมไอ อยู่บนต้นไทรข้าจำได้ทันที ช้อยผุดลุกขึ้นยืนตัวสั่น อย่างหน้าซีดมองไปที่หน้าต่าง เห็นต้นไทรครึ้ม ข้างลำประโดง ใจมันหายวับ นี่เสือผาดมันยังไม่ละความพยาบาท ที่มันเจ็บใจอยู่อีกหรือ แต่เรื่องมันคงเป็นไปไม่ได้มากมายนัก เดชบุญที่พี่เพลิน ไปกรุงเก่าเสียตั้งแต่วันวาน ส่งเชือกเป ให้เจ้าเพชร ขยับเข็มขัดเงิน ให้ทะมัดทะแมง เพชร ไกวเจ้าแดงให้ที แต่ยังไม่ทันร่างของเจ้าช้อยจะก้าวลงบันได เงาของคน ทั้งสูงใหญ่ร่างทะมึน ก็โผล่พรวดเข้ามาที่ธรณีประตู ฉันยังจำภาพนั้นได้ดี ตอนเช้า ฉันไปคุมฟืนงานของฉันเสร็จ ตอนกลางวัน ฉันมักจะไปหาความเพลิดเพลินอยู่แถบนั้น ฉันได้เห็นเสือบาด ขึ้นไปบนเรือนนั้นจริงๆเจ้าแดงขยับปากจะร้องเรียกเกอเก้า แต่ฉันเอื้อมมือไปแตะปากของเขาเบาๆก่อน เสือผาดหนีคุกมา เขากระซิบ ฉันมองเห็นแล้ว ตั้งแต่เขาเดินมาจนถึงคันบันไดบ้าน เขาผายผอมอิดโรย แต่ทว่าเขายังแข็งแรงอยู่ เขาไม่เห็นฉัน เขามุ่งหน้าแต่เรือนนางชู้เก่าของเขาเท่านั้น เกิดเรื่องหรือแน่ทีนี้ แดงพูดอีก พ่อเพลิน จะเป็นพ่อเพลินหรือผีก็ทีนี้แหละ ฉันจะรีบให้เจ้าแดงขยับเรือ ให้เข้าใกล้ไปอีก เสียงน้ำจำจอม ก็ดูว่าจะหนักไปเสียอีก ฉันไม่อยากพบมัน ฉันไม่กลัวมันแต่คร้ามมันอย่างไรพี่กล มาอุ่นใจตอนที่ว่าเสือผารู้จักฉันดี ข้ามาเยี่ยมเอง พูดจบ แล้วมันก็นิ่งอึ้งไปนาน ข้ามันอาภัพโว้ยช้อย เอ็งมีลูกกี่คนแล้ว ช้อยถอยหลังกรูออกไปสัก 3-4 ก้าวด้วยความกลัว ไอ้เพชรค่อยๆคืบตัวทีละน้อย ออกพ้นประตูบ้านได้ก็กระโจนบันไดพรวดเดียวถึงดิน แล้วโกยแนบแน่นไม่เหลียวหลัง เอ็งจำข้าไม่ได้หรือช้อย เสือเก่ามันถาม เอ็งจำไอ้ผาดม่วงงามไม่ได้แล้วหรือ นี่พ่อเพลินเขาไปไหนเสียแล้ว ข้าคิดถึงเขาอยู่ชั่วนาตาปี ข้ามาเยี่ยมเขา เขาหายไปไหน เสือผาดถาม อย่าผูกเวรผูกกรรมอะไรกันอีกเลยพี่ผาด เรื่องมันก็นานมาแล้ว นึกว่าอโหสิให้แก่ข้าเถอะ จะฆ่าก็ตาย จะขายก็ขาด แต่ลำพังตัวข้านี่ ก็คิดถึงพี่ผาดอยู่ทุกวันทุกคืน อ่าฮะ เองดีมาก ที่คิดถึงข้า แล้วเสือผาดก็หัวเราะดังลั่น ปีแรกข้าก็คิดถึงหนักแต่พอทนได้ แต่อีก7 เดือนหลัง ตารางที่ขังกูมันร้อน เหมือนไฟลุกข้าง ที่ข้าต้องแหกคุกหนีออกมา เพื่อนเขาก็ถูกยิงขาหักตายไปคนหนึ่ง ต่อจากนั้น ฉันได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง เป็นเวลานานจึงได้ยินเสียงช้อยพูดขึ้นอีกว่า กลับไปเสียเถิดพี่ผาด ฮะ เอ็งไล่ข้าหรือช้อย เปล่าหรอกพี่ผาด ฉันให้พี่ผาดกลับไปรับโทษ เสียอีก 7-8 เดือนจะได้ออกมาสบาย ตั้งหน้าตั้งตาหากินเหมือนเขาคนอื่น ข้าก็คิดอยู่ มันพยักหน้าแล้วยิ้มน้อยๆ แต่นั่นแหละ ช้อยเอ๋ย ไว้ค่อยพูดกัน เอ็งมีอะไรให้ข้ากินบ้างไหมล่ะ ข้าอดข้าวมาตั้งแต่เช้าจนถึงบ้านเองเนี่ย ไปดูเอาเถิดพี่ผาดในฝาครอบชีนั่นแหละ อ้าว เข้าไปเสียเร็ว อีเฉื่อยมันมา พอรับตัวเสือผาดที่เข้าไปกินข้าวอยู่ในครัว ก็ได้ยินเสียงน้องสาวเดินออกมาจากในห้อง ชอยก็กล่อมลูกที่ดิ้นพลิกตัวออกไป อือหือหลับเสียลูกเอ้ย นกเขานกเขา ขันแต่เช้าจนเย็น ขันไปเถิดแม่จะฟังเสียงเล่น เนื้อเย็นนะพ่อคุณ อ่าฮ่า เปลี่ยนเพลงใหม่แล้วเว้ย น้องสาวร้องดังขึ้น อย่าร้องเพลงนี้อีกสิพี่ช้อย เดี๋ยวเสือผาดมันจะกลับมาลำบากกันเปล่าๆ นางพี่สาวสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัว แต่แล้วก็กล่อมลูกไปใหม่ในทำนองเดิม ข้าหิวข้าวเสียแล้วพี่ช้อย น้องสาวหัวเราะ ครัวพี่มีอะไรกินบ้างล่ะ ของข้าเตียนเลย พี่สาวถอนใจยาวอยากจะร้องไห้ ก็พอดีเสียงฝีเท้าคนวิ่งตึกๆมาที่เรือนบันได เจ้าเพชรขึ้นบันไดเรือน ทีเดียวสองสามขั้น โผล่มาหาเจ้าช้อย ปากคอมันสั่น พี่ช้อย พี่ช้อย พี่เพลินเขากลับมา เสียงบอกเจ้าเพชร ทำให้ทั้งนาง น้องสาว พี่สาวตกใจ เหมือนถูกมนต์สะกด เสือผาดรีบออกมาจากในครัว เช็ดปากเช็ดมือ เหมือนอย่างว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่มัน ได้ยินเสียงเจ้าเพชรร้องบอกนางชู้เก่า ผัวเองมาหรือช้อย ผาดมันถาม ช้อยได้แต่ร้องไห้ เจ้าเฉยถอยร่นไปติดเสา เพราะเกรงอำนาจมัน ผัวเองมาหรือช้อย ผาดมันถามซ้ำ ไปเสียเถิดพี่ผาด พี่ไปเสีย กลับไปรับโทษเสีย ข้าจะคอยพี่ผาด อย่าให้มันเกิดเรื่อง เกิดความเลย เปล่าหรอกช้อย ข้าเห็นใจเอง ข้าไม่แย่งใครหรอก มีแต่คนอื่นแย่งข้าไป ข้าลาก่อน ขอบคุณข้าวคุณน้ำของเองมื้อนี้ ข้าจะไม่ลืม ช้อย ผาดก้าวลงจากเรือน ไม่ลืมหยิบมีด ชายธง ที่ข้างฝา ลงมาด้วย ใจนางช้อยมันตุ้มๆต่อมๆอย่างไรเสีย เพราะเสือผาด มันต้องเดินสวนทางกับพ่อเพลิน ทำอย่างไรเสียถ้าพบมันก็คงไม่ไว้ชีวิต ไหนเลยพี่เพลินจะสู้มันได้ เพราะความเจ็บช้ำใจ มันมาแก้แค้น มันมาเพื่อถ่ายเอาความหึงสาพยาบาทออกไปจากใจมัน ถูกจองล้างจองผลาญข่มเหงหัวใจมันมานานปี เรื่องราวยังมีอีกยาวพบกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ